เอาล่ะค่ะ วันนี้เราจะลองเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่แค่ชื่อก็ฟังดูไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่แล้วนะคะ ที่นั่นคือร้านขายคำสาปข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ยมาจากบทสนทนาเชิงปรัชญาในโลกนิทานเรื่องหนึ่งค่ะ มีตัวละครชื่อโสม แล้วก็มีเมืองแปลกๆอย่าง นครอนัตตากับนครสุญญตา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะลองเข้าไปสำรวจร้านนี้กันดู แบบว่าเริ่มจากเป็นลูกค้าที่ยืนเก้ๆกังๆ อยู่หน้าร้าน ไปจนถึงการได้เจอกับเจ้าของร้านลึกลับ แล้วสุดท้ายเราอาจจะพบว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนอาจจะเป็นลูกค้าของร้านนี้มาตลอดเลยก็ได้โดยที่ไม่รู้ตัวคำถามสำคัญก็คือที่นี่เป็นที่สาปแช่ง หรือว่าเป็นที่ไถ่ถอนกันแน่คะ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะสิ่งที่ข้อมูลชุดนี้พยายามจะบอกตั้งแต่แรกเลยก็คือ ร้านนี้ทำงานสวนทางกับชื่อของมันโดยสิ้นเชิงเลย คือมันไม่ได้มีไว้ขายคำสาปแช่งหรือว่าของวิเศษสำเร็จรูปอะไรแบบนั้น แต่แก่นของมันถูกอธิบายไว้ด้วยคำสั้นๆ แต่ลึกซึ้งมากครับว่า มันคือกระจกสะท้อนใจ
กระจกสะท้อนใจ โห ชอบคำนี้นะคะ แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันทำงานยังไง งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีกว่าค่ะ มันสะท้อนอะไร แล้วมันสะท้อนให้ใครดูกันแน่คะ
มันสะท้อนความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดเลยครับ ในจิตใต้สำนึกของเรา สะท้อนให้ตัวคนคนนั้นนั่นแหละ คนที่เดินเข้ามาในร้าน ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่เคยยอมรับ หรืออาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่ข้างใน ดังนั้นข้อมูลนี้เลยให้ข้อสรุปแรกที่สำคัญมากว่า ร้านนี้ไม่ได้ขายสิ่งที่เราไม่มี แต่บังคับให้เราซื้อสิ่งที่เรามีอยู่แล้วข้างในตัวเอง
โอ้โห แค่ประโยคนี้ก็เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ คือแทนที่จะได้ของวิเศษกลับไป กลับต้องจ่ายเงินเพื่อเผชิญหน้ากับความจริงในใจตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ และนั่นแหละคือเหตุผลที่ข้อมูลบอกว่าบทบาทที่แท้จริงของร้านนี้มีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือการเป็นกระจกที่ว่านี่แหละครับ ส่วนอย่างที่ 2 ซึ่งตามมาติดๆเลยก็คือ การเป็นสถานที่แห่งการรักษา เพราะการได้เห็นความจริงของตัวเอง แม้มันจะเจ็บปวดนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เหมือนเราต้องรู้ก่อนว่าเป็นแผลตรงไหนถึงจะทายาถูก
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกนิดนึง คือคำว่าสถานที่แห่งการรักษาเนี่ย มันฟังดูโลกสวยไปหน่อยไหมคะ คือถ้ามีคนเดินเข้าไปด้วยความแค้น แล้วกระจกมันสะท้อนให้เห็นแต่ความเกลียดชังในใจตัวเอง เขาจะรู้สึกว่าได้รับการเยียวยาเหรอคะ อาจจะยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง หรือว่าถูกตอกย้ำด้วยช้ำหรือเปล่า กระจกบานนี้มันอาจจะอันตรายสำหรับคนที่ไม่พร้อมไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นก็คือบทบาทที่ 3 ของร้านนี้พอดีเลย คือการเป็นพื้นที่ทดสอบ มันทดสอบความยึดติดของเราครับ ทดสอบว่าเราจะทำยังไงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงนั้น ถ้าเรายึดติดกับความเกลียด เราก็จะยิ่งเกลียด ถ้าเรายึดติดกับความกลัว เราก็จะยิ่งกลัว แต่ถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ กระจกบานเดียวกันนั่นแหละ ก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการเติบโตทางจิตวิญญาณได้ทันที ดังนั้นมันจึงเป็นได้ทั้งยาพิษและยาถอนพิษเลย ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเองล้วนๆ
เข้าใจแล้ว มันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งสินะคำว่าทดสอบนี่สำคัญมากเลย มันทำให้ฉันนึกถึงอีกประเด็นที่พีลึกมากในข้อมูลที่บอกว่าสินค้าที่ร้านนี้ขายคือความเป็นอจินไตยคำนี้มันฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็จับต้องไม่ได้เลยค่ะ มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะ
อจินไตยแปลตรงๆก็คือ สิ่งที่เราคาดคิดหรือจินตนาการไปไม่ถึง การบอกว่าร้านขายสิ่งนี้ มันคือการบอกว่าร้านกำลังขายผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนการปลูกต้นไม้ เราเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดได้ อันนั้นคือการซื้อของจากร้าน เรารดน้ำพรวนดินได้ แต่เราไม่มีทางควบคุมได้เลยว่า พรุ่งนี้จะมีพายุเข้าไหม จะมีแมลงมากินหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วมันจะออกดอกออกผลอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่า
แปลว่าราคาที่เราจ่ายจริง ๆ ไม่ใช่เงิน แต่คือการยอมรับในความไม่แน่นอนของผลลัพธ์นั้น
และการยอมรับในกฎแห่งกรรมที่ซับซ้อนเกินกว่าเราจะเข้าใจได้ทั้งหมด เมื่อคุณขออะไรจากร้านนี้ไป คุณก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับผลที่จะตามมาทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่รูปแบบที่คุณอยากได้เท่านั้น
ฟังดูแล้ว การไม่เดินเข้าไปในร้านนี้เลย อาจจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดหรือเปล่าคะสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆ การไปยุ่งกับอะไรที่คาดเดาไม่ได้แบบนี้ มันดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
สำหรับคนที่ยังยึดติดกับความปลอดภัยที่มาจากการควบคุมผลลัพธ์ การอยู่ห่างๆอาจจะดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ แต่ข้อมูลกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลย เขาบอกว่าบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดคือการตระหนักว่า ไม่มีคำอธิษฐานหรือคำสาปใดที่ให้ความปลอดภัยที่แท้จริงได้ ความปลอดภัยที่แท้จริง มันมาจากการปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมผลลัพธ์ต่างหาก ดังนั้นการเดินเข้าร้านจึงอาจเป็นบทเรียนที่จำเป็นสำหรับคนที่อยากจะพบกับความสงบที่แท้จริง
การปล่อยวาง เรื่องนี้มันเชื่อมโยงไปถึงอีกประเด็นหนึ่งที่ฉันว่าหนักหน่วงมากเลยค่ะ ในข้อมูลมีประโยคนึงบอกว่า มนุษย์เกือบทุกคนในโลกนี้ก็ล้วนเป็นลูกค้าร้านขายคำสาปของเรา ตอนแรกอ่านแล้วก็แบบจริงเหรอคะ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ เพราะนี่คือสภาวะพื้นฐานของมนุษย์เราเลย ในข้อมูลอธิบายว่าเราทุกคนกำลังทำธุรกรรมกับร้านนี้อยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว อย่างแรกเลยนะ คือทุกครั้งที่เรามีความปรารถนา ไม่ว่าจะอยากได้ อยากหนี หวังให้ใครเป็นอะไร หรือแม้กระทั่งแช่งใครในใจเงียบๆ นั่นคือเรากำลังเอาความปรารถนาของเราไปแลกเปลี่ยนกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ซึ่งมันก็คือกลไกเดียวกับการซื้อของในร้านนี้เป๊ะๆเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ ตลกดีนะ ตอนเด็กๆ เคยสัญญากับตัวเองว่าจะทำความสะอาดห้องหนึ่งอาทิตย์เต็ม ถ้าขอให้พ่อแม่ซื้อวิดีโอเกมเครื่องใหม่ให้ได้สำเร็จ ถ้าตามตรรกะนี้ ดิฉันก็กำลังทำข้อตกลงกับร้านขายคำสาปอยู่สินะคะ จ่ายค่าจ้างล่วงหน้าด้วยการทำงานบ้าน เพื่ออนาคตที่ไม่แน่นอนว่าจะได้เล่นเกมนั้นหรือเปล่า
ใช่เลยครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมาก มันแสดงให้เห็นเหตุผลข้อที่ 2 ว่าทำไมเราถึงเป็นลูกค้าโดยไม่รู้ตัว เพราะมนุษย์เรามีความเชื่อฝังหัวเรื่องการแลกเปลี่ยน ความคิดที่ว่าถ้าฉันทำดี ฉันต้องได้ดี หรือถ้าฉันสวดอ้อนวอน ฉันต้องได้รับพรเนี่ย นี่คือรูปแบบการค้าขายกับอนาคต ซึ่งเป็นธุรกรรมหลักของร้านนี้เลย และเหตุผลสุดท้ายก็คือ มนุษย์เราโหยหาความแน่นอนครับ เราพยายามซื้อความมั่นคงในชีวิตที่ไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา ซื้อความรัก ซื้อความสำเร็จ ซื้อสุขภาพ แต่ร้านนี้ก็ยินดีขายให้เสมอ ด้วยราคาที่เราอาจมองไม่เห็น นั่นคือ ความยึดติดและความกังวลในผลลัพธ์
แสดงว่าหน้าที่ของร้านนี้จริง ๆ แล้ว ไม่ใช่การสร้างคำสาปหรือพรขึ้นมาใหม่ แต่แค่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ทางจิตวิญญาณ ที่ฉายให้เราเห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในใจ อย่างนั้นสินะคะ
ถูกต้องครับ มันไม่ได้สร้างอะไรใหม่เลย มันแค่ทำให้ความปรารถนา ความกลัว หรือความโกรธที่ซ่อนอยู่ในใจเรา ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ให้เราต้องเผชิญหน้ากับมันตรงๆ เท่านั้นเอง
โอเค ถ้าอย่างนั้นตัวละครที่เป็นผู้ดูแลร้านอย่างโสม เขามีบทบาทอะไรในกระบวนการนี้ฮะ เขาเป็นแค่พนักงานเก็บเงิน หรือเป็นอะไรที่มากกว่านั้น เวลาลูกค้ามาสั่งของ เขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการเลือกขวดคำอธิษฐานให้คะ คงไม่ได้หยิบตามสั่งเป๊ะๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับตัวละครนี้ โสมไม่ได้ทำตัวเป็นพ่อค้า แต่เป็นเหมือนแพทย์ทางจิตวิญญาณ เขาไม่สนใจคำขอที่ลูกค้าพูดออกมา แต่เขามองทะลุไปถึงรากเหง้าของปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำขอนั้น
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ ว่ามันทำงานยังไงในทางปฏิบัติ
ได้เลยครับ ในข้อมูลมีตัวอย่างที่ชัดเจนมาก สมมุติว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกว่า ข้าพเจ้าขอให้ร่ำรวยมหาศาล แต่สิ่งที่โสมมองเห็นอาจใช่ไม่ใช่ความต้องการเงินทอง แต่เป็นความกลัวความขาดแคลนที่ฝังลึกอยู่ในใจ หรือความรู้สึกไม่มั่นคง ที่ทำให้ต้องหาวัตถุมาเติมเต็ม ดังนั้น ขวดที่โสมเลือกให้อาจไม่ใช่ขวดที่เสกเงินออกมา แต่เป็นขวดที่สร้างสถานการณ์ให้ลูกค้าคนนั้นต้องเผชิญหน้ากับความกลัวความยากจนของตัวเองโดยตรง
ยัดเยียดบทเรียนที่ลูกค้าไม่ได้ต้องการให้หรอคะ มันฟังดูเหมือนการล่วงล้ำเจตนงเสรีของลูกค้านะ เหมือนเป็นเผด็จการใจดีที่คิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับคนอื่น
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และข้อมูลก็ได้ให้คำตอบไว้เหมือนกัน ว่าการเลือกของโสมนั้นไม่ได้ทำตามอำเภอใจ แต่มีเข็มทิศทางจริยธรรมกำกับอยู่เสมอ ซึ่งเรียกว่าหลัก AMA ครับ A ตัวแรกคือ Authentic หรือสัจจะ ขวดที่ให้ไปต้องนำลูกค้าไปสู่ความจริงแท้ของตัวเอง ไม่ใช่สร้างภาพลวงตา M คือ moral หรือคุณธรรม ขวดนั้นต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น หรือทำให้ลูกค้าจมดิ่งลงในวังวนของความชั่วร้าย และ A ตัวสุดท้ายคือ aesthetic หรือสุนทรียะ คือขวดนั้นต้องนำไปสู่ความเข้าใจในความงามของชีวิต และความสงบในใจ แม้ว่าระหว่างทางอาจจะต้องผ่านความเจ็บปวดบ้างก็ตาม ดังนั้นเป้าหมายของโสมจึงไม่ใช่การควบคุม แต่เป็นการนำทางไปสู่การเติบโตครับ
หลักการ AMA ฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาหน่อย แต่เรื่องเจตนงเสรีที่ช้างถามไปเมื่อกี้ มันก็ยังคาใจอยู่ดีนะคะ พอเรื่องราวมันไปถึงเมืองที่ชื่อนครอนัตตา มันเลยเกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาเลยว่า แล้วเจตนงเสรีในนครอนัตตาก็กลายเป็นแค่ชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้วสินะ
คำถามนี้พาเราเข้าสู่ใจกลางของปรัชญาในเรื่องนี้เลยครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าอนัตตาคือแนวคิดเรื่องความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ดังนั้นนครอนัตตาก็คือเมืองของผู้คนที่เข้าใจสภาวะนี้
โอเค พอจะเข้าใจคอนเซปต์ของเมืองค่ะ แล้วมันเกี่ยวกับเจตนงเสรีกับชะตากรรมยังไงคะ
ข้อมูลอธิบายว่า มันไม่ใช่เรื่องของชะตากรรมที่ถูกใครลิขิตไว้ แต่เป็นเรื่องของความเป็นไปตามธรรมชาติ ของกฎธรรมชาติที่ทุกการกระทำย่อมนำมาซึ่งผลเสมอครับ เขาเปรียบเทียบความเข้าใจในเรื่องนี้ไว้ 3 ระดับ โดยใช้ภาพของเรือในแม่น้ำระดับแรกคือ ระดับปุถุชน คนกลุ่มนี้เหมือนคนที่อยู่ในเรือ แล้วปล่อยให้เรือลอยไปตามกระแสน้ำแห่งกิเลสและความอยาก เจตจำนงของเขาถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ พอเจออะไรข้างหน้าก็ตื่นเต้นดีใจ หรือตกใจเสียใจไปตามเรื่อง ระดับที่สองคือ ระดับผู้ปฏิบัติ คนกลุ่มนี้เริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังลอยไปตามกระแส เลยพยายามใช้เจตจำนงของตัวเองพายเรือทวนกระแสน้ำ พยายามควบคุมทิศทางเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ดีกว่า แต่ก็ยังมีความเหนื่อย ความพยายาม และยังมีความเป็นเราที่กำลังพายเรือสู้อยู่ ระดับสุดท้ายคือ ระดับชาวอนัตตานคร คนกลุ่มนี้ไม่ได้พายเรือแล้วครับ แต่พวกเขาตระหนักว่า ตัวเองไม่ใช่คนพายเรือ และไม่ใช่เรือด้วยซ้ำแต่เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำไปแล้ว การกระทำของพวกเขาจึงไม่ใช่เจตนารมณ์ที่เกิดจากตัวตนอีกต่อไป แต่เป็นการกระทำอันอิสระที่เป็นไปตามธรรมชาติของปัญญาและกรุณา เหมือนการไหลของสายน้ำเอง
สุดยอด ภาพชัดมากเลยค่ะ หมายความว่าสำหรับชาวนครอนัตตาแล้ว การแบ่งแยกระหว่างเจตนงเสรีกับชะตากรรม มันไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะคำถามแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อยังมีความรู้สึกว่ามีตัวเราแยกต่างหากจากโลกภายนอกอยู่ แต่เมื่อไม่มีตัวเราที่เป็นผู้เลือกหรือผู้รับผลแล้วคำถามนี้ก็เลยตกไปโดยปริยาย
ถูกต้องที่สุดครับ เมื่อไหร่ที่เรายังรู้สึกว่ามีเราที่กำลังต่อสู้กับโชคชะตา นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ไปถึงนครอนัตตา
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากจุดเริ่มต้นที่แค่ร้านค้าชื่อแปลกๆ อย่างร้านขายคำสาปเราจะเดินทางผ่านแนวคิดที่ลึกซึ้งขนาดนี้ ตั้งแต่เรื่องความปรารถนา กรรม การเยียวยาจิตใจ ไปจนถึงธรรมชาติของเจตนงเสรี เป็นการคุยที่เปิดโลกจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และถ้าจะให้สรุปบทเรียนสุดท้ายที่ร้านนี้อยากจะสอนเราจริง ๆ ข้อมูลก็ทิ้งท้ายไว้อย่างสวยงามว่า ความปลอดภัยที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการพยายามหาคำอธิษฐานที่ขลังที่สุด แต่คือการเดินออกจากร้านนี้ไปเลย แล้วมุ่งหน้าไปยังจุดหมายต่อไป นั่นคือนครสุญญตา
นครสุญญตา เมืองแห่งความว่างเปล่าสินะคะ
ใช่ครับ เป็นสภาวะที่เข้าใจว่า ทุกสิ่งว่างเปล่าจากแก่นสารตัวตนที่แท้จริง เมื่อเข้าใจแบบนั้นแล้ว มันก็ไม่มีตัวตนที่ต้องปกป้องอีกต่อไป ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อหาคำอธิษฐานหรือคำสาปใด ๆ มาเพื่อปกป้องมันอีก มันเหมือนการไปยืนอยู่ที่ใจกลางพายุครับ แม้รอบตัวจะมีลมพายุแห่งกรรมพัดโหมกระหน่ำแต่จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความว่างก็จะไม่ถูกพัดพาไปไหนเลย
เป็นการเดินทางจากความกลัวที่ทำให้เราต้องวิ่งเข้าร้านเพื่อหาที่พึ่ง ไปสู่ปัญญาที่ทำให้เราตระหนักว่า เราไม่ต้องการอะไรจากร้านนั้นอีกต่อไป สรุปได้ทรงพลังมากค่ะ
และข้อมูลก็ยังทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้เรากลับมาสำรวจตัวเองครับ เขาบอกว่าก้าวแรกสู่อิสรภาพที่แท้จริง คือการตระหนักรู้ว่าเราเองก็เป็นลูกค้าของร้านนี้อยู่ตลอดเวลา นั่นเลยทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามว่า ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ มีความปรารถนาซ่อนเร้นอะไรบ้าง ที่เรากำลังใช้แลกเปลี่ยนกับอนาคตที่ไม่แน่นอนอยู่เงียบๆและราคาที่แท้จริงที่เราอาจกำลังจ่ายไปโดยไม่รู้ตัว คืออะไรกันแน่ครับ